การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าน้องมาร์ค อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในชนบทบ้านของน้องมาร์คนั้นเลี้ยงม้าหลายตัว ซึ่งเป็นสัตว์ที่เขารักและผูกพันมากที่สุด ม้าของน้องมาร์คมีหลายตัวแต่ตัวที่เขารักเป็นพิเศษชื่อว่า เจ้าสายฟ้า เพราะมันวิ่งเร็วเหมือนกับสายฟ้าผ่าเจ้าม้าตัวนี้ทั้งฉลาดและซื่อสัตย์ มันมักจะคอยช่วยเหลือน้องมาร์คในยามที่เขาต้องการเสมอ ทุกๆวันหลังจากที่น้องมาร์คกลับมาจากโรงเรียนเขา จะใช้เวลาช่วงบ่ายไปกับการดูแลม้า ให้อาหารม้าและพาม้าวิ่งเล่นในทุ่งหญ้ากว้าง ม้าทุกตัวในบ้านนั้นต่างก็มีความสุข เพราะได้รับการดูแลอย่างดี วันหนึ่งในหมู่บ้านมีการแข่งขันม้าวิ่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นประจำทุกปีน้องมาร์คตั้งใจว่าจะลงแข่งขันในปีนี้ พร้อมกับเจ้าสายฟ้า แม้จะมีผู้เข้าแข่งขันจากหมู่บ้านอื่นๆ มากมาย แต่น้องมาร์คก็มั่นใจในความสามารถของเจ้าสายฟ้า เพราะมันซ้อมวิ่งทุกวัน เมื่อถึงวันแข่งขันทั้งน้องมาร์คและเจ้าสายฟ้าตื่นเต้นมากพวกเขาวิ่งออกจากจุดเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว เจ้าสายฟ้าพุ่งตัวไปข้างหน้าเหมือนสายลม แม้จะมีม้าคู่แข่งที่วิ่งเร็วอยู่ข้างๆ แต่น้องมาร์คก็ไม่ยอมแพ้ เขาคอยกระตุ้นเจ้าสายฟ้าให้วิ่งเร็วขึ้นอีก ในที่สุดเมื่อเข้าใกล้เส้นชัยเจ้าสายฟ้าก็วิ่งแซงคู่แข่ง และเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งน้องมาร์คดีใจมากที่ได้ชัยชนะในการแข่งขันครั้งนี้ เขารู้ว่าเจ้าสายฟ้าทำได้เพราะความทุ่มเท และความรักที่เขามอบให้กับมันเสมอมา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาน้องมาร์คและเจ้าสายฟ้าก็กลายเป็นที่ชื่นชมของชาวบ้าน และทั้งสองก็ยังคงใช้ชีวิต ร่วมกันอย่างมีความสุขในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนั้นตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายาม และความรักที่เรามอบให้กับสิ่งที่เรารัก จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ และความสุขที่ยั่งยืน